สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้ว วันนี้เราอยู่กับชายรูปงามพี่อดัมสุดหล่อนะครับ
ครับ
มาวันนี้พี่อดัมพาเรามาที่ไหนเอ่ย
ก็ผมไม่ได้พาใครมาหรอกผมก็มานัดเจอพวกคุณที่แปดริ้วเนี่ยแหละ แต่ว่าเห็นพวกคุณถ่ายนกหงส์หยกกันมาแบบโหหลายตอนมากอ่ะก็มีคนติดตามมาเห็นบอกว่าทีมงานเรานี่ได้ถึงเวลาสร้างรายได้จาก YouTube ได้แล้ว
ครับผม
นะครับครูจ้าก็ทำสำเร็จทั้ง สี่พัน ชั่วโมงแล้วก็ยอดคนติดตาม
ครับ
หนึ่งพัน
ครับผม
ก็ยังไงก็ต้องฝากคนติดตามเพิ่มเราจะได้มีเรื่องราวมานำเสนออีกมากมาย
ครับผม
วันนี้ไม่ได้คุยเรื่องของนกหงส์หยกแล้ว
แล้วเราคุยเรื่องอะไรกัน
วันนี้เรามาเรื่องสัตว์ปีก
สัตว์ปีกเหมือนกันแต่ไม่ใช่นก
เหมือนกัน ใช่
ครับผม
เป็นไก่
ครับผม
แล้วเราก็หาวนเวียนอยู่แถวแปดริ้วนี่แหละ แล้วเชื่อว่าไปที่เนี่ยนะไม่ได้มีแค่ ไก่สวยงามอย่างเดียวเดี๋ยวลองไปดูเรื่องของต้นไม้สวยงาม
ครับผม อ่า
มีแน่นอน
ครับผมก็คือในเรื่องของต้นไม้เนี่ยตอนนี้กำลังเป็นที่นิยม
ใช่แล้วมันไม่ใช่มีแค่ โอ๊ยไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันเลยแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยไป พบกับพวก ไก่สวยงามของทีมงานแปดริ้ว
ครับผม
แต่ว่า พี่ดำไม่ได้ไปด้วยนะเดี๋ยวบางซันลุยไปก่อน
เรา อ่า เดี๋ยวผมโซโล่เดี่ยวเลยครับ
เพราะว่าพี่กลัวชื่อฉายาเขามากเลย
ฉายาว่า
ฉายาคนนี้ที่จะไปสัมภาษณ์เนี่ย
บอกบอกหน่อยได้ไหม
ทั้งชื่อลีฟไหนวะตามหามาตั้งนานแล้วลีฟไหนวะบางลีฟไหนวะ
ตกลงไหนไหนตกลงลิฟต์ไหนเนี่ย
เออไม่รู้ เนี่ยเดี๋ยวให้บางซันไปเจอดีกว่า
ครับผม
แค่ชื่อ Facebook พี่ก็กลัวแล้วไม่กล้าอีกคนนึงเนี่ยถ้าเอ่ยชื่อนี่ยิ่งไม่กล้าใหญ่เลย
ครับผม ครับ
คนนี้เป็นคนแบบว่าสุดยอดของวงการไก่แจ้แล้วสุดยอดของหลายๆวงการ
ครับผม
นกกรงหัวจุกก็มี นกหงส์หยกก็มี
ครับผมสายประกวด
เออเรื่องถ้วยรางวัลนี่ไม่รู้จะเอาไว้ไหนในบ้านแล้วคนนี้
เต็มเต็มบ้านไปหมด
แต่คนนี้ก็ไม่กล้าสัมภาษณ์อีกเดี๋ยวให้บางซันสัมภาษณ์
โอ้โห
คนนี้พี่ออสแปดริ้ว
โอ้พี่ออสแปดริ้ว
คลิปเนี้ยคลิปเนี้ยเราอาจจะแบบมีหลายตอนนะ
ครับผม
อาจจะไม่ได้มีเรื่องราวของ พี่ออสแปดริ้วหรือว่าบังลิฟไหนวะอยู่ในคลิปเดียวอาจจะมีหลายๆตอนที่หงส์หยกแปดริ้วทำมีทั้งไก่แจ้ไก่ชนสวยงามบอนสี
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
ติดตามมาได้แต่บางซันโซโล่เดียวนะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกับผมกับบังริฟไหนวะ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับบังริฟไหนวะนะครับซึ่งจริงจริงๆแล้วเนี่ยคือผมได้ติดตามผลงานนะครับว่าบังริฟไหนวะนี่คือคนไหนวันนี้ได้เจอตัวจริงนะครับเป็นผู้พัฒนานะครับไก่แจ้สวยงาม
สวัสดีครับ ครับผม ครับ ครับ
แห่งเมืองแปดริ้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้บังได้พูดถึงความเป็นมาหน่อยนะครับในการพัฒนาไก่แจ้ว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ครับผม ครับผม ครับผมก่อนอื่นคือการเข้ามาพัฒนาไก่เนี่ยคือเราต้องเลือกลักษณะของไก่ก่อน
ครับผม
แล้วก็สีที่เราจะทำ
ครับ
ว่าเราชอบสีไหน
ครับผม
อ่าแล้วเราก็ดูว่าสีไก่แต่ละสีเนี่ย มันถูกต้องตามตำราไหมแล้วเราค่อยไปดูส่วนอื่น
อืมครับ ครับ
อ่าพอสีถูกต้องแล้วเราก็ไปดูเรื่องอ่าหน้าตา ฟอร์ม
ครับ
เครื่องหางอะไรพวกเนี้ยดูรวมๆแล้วให้มันดูดี
ครับผม
ครับผมแล้วเราก็เอาเข้ามาคืออย่างแรกคือการเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืม
อ่าเราต้องเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีเข้ามา
ครับผม
จะต้องมียังไงอ่ะ เอ่อส่วนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะครบ
อืม
อ่าแล้วเอาเข้ามาเข้ามาทำ
ครับผม อันนี้อันนี้ขอขอแทรกหน่อยว่าพ่อแม่พันธุ์ที่บังรีฟเอาเข้ามาพัฒนาเนี่ยก็คือบังรีฟเอาคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์มาจากไหนครับ
คือส่วนมากพ่อพันธุ์เนี่ยผมจะเอามาจากแปดริ้วแล้วก็ส่วนแม่พันธุ์เนี่ยคือเอามาจากที่บ้านผมเองอ่าแล้วเอาเข้ามาพัฒนากัน
ครับผม อืม ครับผม
อ่าเอามาไขว้กันสายแปดริ้วกับที่บ้าน
ครับผม ครับผม
อ่าครับผมแล้วก็คัดออกมา
อืม อืม
คัดลูกออกมาครับผม
ก็คือการการพัฒนาในเรื่องของไก่แจ้เนี่ยคือ อ่าผมอยากจะทราบว่าเมื่อเราเอามาเพาะพันธุ์มันมีลูกแล้วเนี่ยคือลูกทุกตัวเนี่ยมันจะสวยเหมือนกับเหมือนกับพ่อเหมือนกับแม่ไหมใช้ได้ทุกตัวไหม
อ่า ไม่ทุกตัวครับผมอ่าบางตัวจะดีเรื่องหน้าตา
อืม อ๋อ
ขายาวมั่ง
ครับ
หางไม่สวยมั่งหางลีบมั่งอะไรเงี้ยถามว่าพ่อสวยแม่สวยลูกไม่จำเป็นต้องสวย อ่าบางทีพ่อไม่สวยแม่ไม่สวย
อืม แต่ลูกลูกสวยอืม
ลูกก็สวยได้ ใช่เราก็ต้องมาคัดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ครับตรงนี้
ก็คือเราก็เราก็จะต้องใช้ประสบการณ์จากตัวเราเอง
ใช่ครับ
ในการดูไก่
ใช่ครับ
ในการคัดพ่อแม่พันธุ์มาก็คือพ่อแม่พันธุ์เนี่ยก็คือเป็นส่วนสำคัญและส่วนหนึ่งแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
อ่าในการนำมาพัฒนา
ครับผม
แล้วเมื่อมันจ่ายลูกออกมาเนี่ยก็คือลูกเราก็ต้องมานั่งคัด
ใช่ครับคัดอีกทีหนึ่งใช่ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันนี้ผมผมถามในฐานะที่ผมเนี่ยไม่ได้รู้ในเรื่องของไก่เลยสมมุติว่าไก่ตัวผู้
ครับ
เอ่อขาขายาวไก่ตัวเมียขาสั้นคือมันสามารถเอามาผสมพันธุ์กันได้ไหมหรือว่าต้องขาสั้นทั้งคู่
ครับ ได้ครับ ได้ครับคือพ่อขายาว แม่ขาสั้น
ครับ
ได้ครับผม ก็คือลูกออกมาก็จะมีสั้นบ้างยาวบ้างแล้วแต่เราก็คัดกันอีกทีหนึ่งตรงนี้แต่ถามว่าสั้นด้วยสั้นได้ไหมสั้นได้
อืม อืม แต่ ครับ
สั้นได้ทั้งคู่ทั้งพ่อทั้งแม่แต่ถามว่าลูกออกมาจะหลุดมียาวไหมก็มีอีกเหมือนกันใช่ครับ
อืม และไอ้ตัวหลุดยาวนี่เราสามารถเอาไปพัฒนาได้ไหม
ได้ครับผมคือหนึ่งคือเราก็ต้องเอาดูดูสายมาจริงๆที่ผมทำอยู่จริงๆอ่ะตัวผู้อ่ะขากลางขายาวอ่าแล้วก็ตัวเมียอาจจะขาสั้น
อ๋อได้เช่นเดียวกัน ครับผม อื
ครับผมเพราะว่าบางทีถ้าสั้นมากไป
มอันนี้
มันชิดเกินมันก็ทับลูกไม่ติดได้น้อยอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนนะ
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นเทคนิคเบื้องต้นนะครับของบังลีฟในการพัฒนา
ครับ ครับผม
ในการพัฒนาสีของไก่ที่ เป็นสีที่บังลีฟพัฒนามาและได้รับถ้วยพระราชทานเนี่ยคือไก่แจ้สีอะไรครับ
คือที่หลักๆเลยที่ผมเลี้ยงก็คือจะเน้นทางสีขาว
สีขาว
สีขาวขาวหางดำแล้วก็ซึ่งตอนเนี้ยผมกำลังพัฒนาเรื่องสีของป่าเหลืองอยู่
ครับ ครับผม
ครับผม
ได้รับถ้วยพระราชทานเนี่ย กี่สมัยที่ได้มา
ก็ เกือบทุกสมัยนะเพราะว่าก็แล้วแต่จังหวะด้วยแล้วก็ความพร้อมของไก่ด้วยใช่ครับผมมันไม่ใช่ว่าของเราจะต้องขึ้นมาที่หนึ่งอย่างเดียวเลยมันไม่ใช่คือบางทีอยู่ที่ว่าความพร้อมของไก่
เกือบทุกสมัย ครับผม อืม ครับ
แล้วก็ไก่สดไม่สดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็หลายๆอย่างใช่ครับผม
อืมก็คือมันมีปัจจัยหลายอย่าง ความพร้อมของไก่อายุ
ใช่ครับ
ช่วงเวลาบางทีมันไม่ตรงกันบางทีบางที
ครับ บางทีไก่พร้อมไม่มีงานอะไรอย่างงี้ก็
อ่าบางทีไก่ งานมีไก่ไม่พร้อม
ใช่ครับ
บางทีไก่พร้อมงานไม่มีเหมือนตอนนี้ที่กำลังประสบอยู่ไก่พร้อมมากแต่ว่างานไม่มี
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ
อืมอันนี้ก็ก็ต้องบอกว่าไก่สีขาวขาวหางดำเป็นตัวท็อปที่บังรีฟเนี่ยพัฒนาขึ้นมาแต่ตอนนี้ก็มีโครงการต่อยอดก็คือการพัฒนาสี
ครับ ใช่ครับผม สีป่าเหลืองใช่ครับคือผมทำมาประมาณสองปีละอ่าคือทำมาทำมาจนตอนเนี้ยคือได้เล่น
สีป่าเหลือง อืม ครับผม
อ่าจากบางทีได้ที่สี่ที่สามที่สองที่หนึ่งมาบ้างละตอนนี้ก็เริ่มขยับเข้ามาใกล้ที่จะขึ้นมาชิงเบสอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผมอืม
คือค่อยๆพัฒนาเข้ามาถามว่าใช้เวลาไหมพอสมควรเหมือนกันใช่ครับ
ก็คือ อ๋อครับผม ในเรื่องถ้วยรางวัลเนี่ยอ่าก็คือมันจะไล่ลำดับใช่ไหมจากหนึ่งสองสามแล้วก็ขึ้นไปชิงถ้วยพระราชทาน
ใช่คือแต่ละแถวก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าแล้วก็เอาแต่ที่หนึ่งของแต่ละแถว
ครับ อืม
มาชิงกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ครับผม
แล้วไอ้ตัวนั้นก็ก็จะได้ถ้วยพระราชทานไป
ใช่ครับ
อืมในเรื่องของการเอานำไก่ไปประกวดเนี่ย
ครับ
บางทีมีมีวิธีการจัดการแบบไหนบ้าง
คือการจัดการคือจะต้องเลือกตั้งแต่ไก่ไก่เล็กเลยเราต้องดูลักษณะ ของไก่มาเลยว่าอ่าไก่เนี่ย
ครับ
ลักษณะเนี่ยเป็นยังไงตั้งแต่เล็กเลยหน้าตาสี่จากห้าจากเราก็ต้องคัดมา
อืม ครับผม
แล้วก็มาจับแยกคือจับแยกเนี่ยจับแยกเพื่ออะไรเพื่อที่จะดูฟอร์มของไก่แต่ละตัวว่าฟอร์มเป็นยังไง
อืม อืม
อ่าแล้วก็คัด มาประคองคือไก่ที่ผมเลี้ยงประกวดเนี่ยคือผมจะไม่เลี้ยงรวม อ่าผมจะเลี้ยงแยกตัวเมียก็ตัวเมียตัวผู้ก็ตัวผู้ใช่ครับผม
อืม คือจะ อืม จะจะแยกตั้งตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ใช่ครับถ้าไก่ประกวดผมจะแยกตั้งแต่เด็ก
อืม อืมไก่เนี่ย
ครับ
อายุกี่ปีถึงจะเอาลงสนามประกวดได้
ก็สองสามเดือนเนี่ยครับคือวัยเยาว์ก็ประมาณสามเดือนก็ไก่วัยเยาว์วัยรุ่นส่วนมากก็จะชั่งน้ำหนักอ่าอยู่ที่น้ำหนักครับผม
สามเดือน อ๋อ ก็จะแบ่งประเภทไปเป็นไก่เล็ก
ใช่ครับผมไก่เล็กไก่รุ่นไก่ใหญ่
ไก่ไก่รุ่นไก่ใหญ่
ใช่ครับ
อืมเทคนิคการเตรียมไก่แต่ละสีในการที่เอ่อเอาไปประกวดเพื่อลุ้นที่จะติดอ่าอันดับหนึ่งสองสามหรือว่าติดถ้วยพระราชทานเนี่ยเอ่อบางทีมีวิธี การเอ่อเตรียมตัวแต่ละสีของไก่อย่างไรบ้าง อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับเอ่อไก่ คู่ใจของบังรีฟนะครับก็คือบังรีฟเนี่ยพัฒนาไก่สีขาวนะครับเอ่อโดยได้รับถ้วยพระราชทานมาอย่างมากมายอันนี้เราก็จะให้บังรีฟมาแนะนำนะครับในเรื่องของไก่สีขาวนะครับว่า มันมีเทคนิค พิเศษอะไรยังยังไงบ้างนะครับ
การเตรียมไก่ใช่ไหมครับ
ครับผม
คือสีขาวเนี่ยถามว่าการดูแลเนี่ยคือจะทุกสีจะทำเหมือนกันแต่สีขาวเนี่ยจะต้องเน้นพิเศษ
ครับ อืม
นิดนึงเพราะว่า สีเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสกปรกง่าย
ครับผม
อ่าถ้าบางทีถ้าเราอยู่ในระหว่างช่วงที่เตรียมไก่เนี่ย
ครับ
เวลาผมจะเข้าเล้าหรือจะมาจับไก่เนี่ย
อืม
ผมก็ต้องล้างมือหรือบางทีจะทำอะไรกับไก่ก็เอาผ้าห่อบ้างห่อตัวบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
อ่าใช่
ห่อห่อนี้คือห่อตัวไก่ใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่ให้มันเปื้อนเพราะบางทีเราจับเล่นจับอะไรมามันมันจะเปื้อนไงแล้วทีนี้แล้วก็อาบน้ำดูแลมันบ้างไม่ให้พวกไม่ให้มีพวกไข่ลงไข่ไรที่อยู่ตามหาง
<laughs> อ๋อ อืม อ๋ออ่าอ่า
ตามปีกตามอะไรพวกเนี้ยจะต้องไม่มีไข่ไรอ่าแต่อันนี้ผมยังไม่ได้อาบน้ำ
อืม อืมก็คือไก่ไก่ในช่วงเนี้ยก็คือดูมันอาจจะไม่ค่อยสง่ามากเพราะมันอยู่ในช่วงพัก
ใช่ครับผม
อ่า ในช่วงผัดขนในช่วงพักด้วย
ใช่ครับ
อ่า ก็คือเนี่ยแต่ที่ที่ผมเห็นเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าคือ ไก่ ผมเคยเห็นมาเนี่ยคือมันไม่ได้ขาวขนาดนี้อันนี้ต้องบอกว่าบอกว่าขาวจะเรียกว่าขาวอะไรดีขาวขาวโอโม่นะครับคือขาวมากไม่รู้จะใช้คำไหนถ้าเทียบกับสีนี่สีมือผมนี่เห็นได้ชัดขาวโอโม่ไก่ตัวนี้นะครับอันนี้คือไก่ที่ บางทีแล้วเนี่ยคือ การทำสีให้ให้มันขาวได้ขนาดเนี้ยถามหน่อยมันยากไหม
ถามว่ายากไหมก็ พอสมควรเหมือนกันเพราะว่าบางตัวขาวเนี่ยมันจะมีแบบขาวแบบน้ำขนจะอมเหลืองๆหน่อยอ่าแล้วก็อีกอย่างก็น้ำขนจะขาวใสๆอะไรพวกเนี้ยอันนี้ผมก็พัฒนาขึ้นมาให้น้ำขนมันใส
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งเวลาเราอาบน้ำไปประกวดอะไรพวกเนี้ย
ครับ
วิธีการอาบน้ำก็อาจจะอาบเหมือนกัน
ครับ
แต่เวลาอาบมาปุ๊บทำไมขาวไม่เหมือนกัน
อืม
อ่าอันนี้ก็จะอยู่ที่น้ำขนของไก่แต่ละตัวด้วย
อืม
อ่าถ้าเราพัฒนามาให้มันขาวใสเนี่ยอาบน้ำยังไงก็ขาว
มันก็ขาวอืม
ใช่ครับวิธีการอาบเหมือนกันเลย
ก็คือมันมันมันอยู่ที่ น้ำขน
ใช่น้ำขน
น้ำขนของของไก่
ใช่ครับผม
ก็คือที่บางรีว่ามาเนี่ยบางตัวน้ำขนของมันเป็นสีเหลือง
ครับ อาจะอมเหลือง
อ๋ออมเหลือง
ใช่คือ
คืออาบยังไงมันก็อมเหลืองอยู่ดี
ใช่ครับผม
อืมเพราะว่ามันอยู่ในในน้ำขนอยู่แล้วแต่บางตัวเนี่ยคือน้ำขนเป็นสีขาว
ใช่ ใช่จะขาวใส
อืม จะขาวใส
อ่าเวลาอาบมาก็มันจะต่างจาก
อืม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 
เห็นได้ชัดเลยใช่ครับ
ก็คือ เวลาเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยบางทีมันไม่มีตัวเทียบนะ
ใช่ไม่มีตัวเทียบ
บางทีบางทีบางทีเราก็ไม่รู้บางทีเพื่อนๆอาจจะมองว่าเอ้ยมันมันขาวมันอย่างกับที่เราพูดไหมแต่จริงๆแล้วถ้ามาเห็นตัวจริงเนี่ยคืออันเนี้ยคือขาวมากผมเคยเห็นไก่มาพอสมควรนะแต่บอกว่าไก่ที่เนี่ยคือแบบขาวเลยคือขาวไม่ไม่ไม่ได้ขาวติดเหลืองคือตัวเนี้ยขาวมากเลยสงสัยว่าอ๋อ
ใช่ๆ
ไก่เนี่ยเอ่อมันมีน้ำขนของมันมันมีมันมีทั้งแบบอมเหลืองแล้วก็เป็นสีขาวอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพัฒนาสายพันธุ์นะ
ใช่ครับผม
การนำไก่มามามาพัฒนาให้มันเป็นขาวล้วน
ใช่ครับ
อืมอันนี้ขอขอถามหน่อยในเรื่องของหงอนหงอน
ครับผม หงอนไก่
หงอนไก่นี่มันมันจำเป็นไหมมันจะต้องมีกี่หยัก
อา จำเป็นครับ คือในการนำไก่เข้าประกวดในกฎของเขาเนี่ย คือจะเน้นที่ประมาณ สี่ถึงห้า จัก
สี่ถึงห้าจักก็คือก็คือจากจากนี้คืออันนี้นับหนึ่ง
อา ก็จะนับ ใช่ คือจากแรกก็จะนับ หนึ่ง หนึ่ง อันนี้ก็จะตีเป็นหน้าหงอน
อืม
เพราะว่ามันขึ้นไม่ถึงครึ่งของจักแรก
อืม
จะไม่นับ หนึ่ง จะตีเป็นหน้าหงอน อา ก็จะนับจากแรกตั้งแต่
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อันนี้หนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ อา แล้วก็ท้ายก็ต้องกดตามกระหม่อม คือท้ายจะไม่ลอยอย่างงี้
อืม อันอ๋อ
อาถ้าท้ายลอยอย่างงี้ไม่ได้ ท้ายต้องกดกระหม่อม
อ๋อท้ายอ๋อท้ายต้องติดติดกับติดกับกระหม่อม
ใช่ ใช่ กด กอดกระหม่อมไปเลย
อันนี้ผมถามหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยคือเราเราเลือกไม่ได้
คือถามว่า
ว่าว่ากี่อยากกี่อยากเนี่ยคือเราสามารถกำหนดมันได้ไหมว่าให้มัน
อาไก่ เราต้องคัดเอาครับ บางตัวมานี่หล่อมาตั้งแต่เล็ก
อ๋อ
ๆ เลย อา บางตัวอาจมาก็เล็ก ๆ ดูไม่เป็นระเบียบ แต่เวลาโตมาเขาก็เป็นระเบียบ
อ๋อ
ใช่ครับ ก็เราอยู่ที่ว่าเราประคอง แปะหงอนดำ หงอนอะไรพวกเนี้ยครับอ่า เราต้องคอยช่วยประคอง
อืม อืม
ใช่ครับผม
แล้วส่วนอื่นๆที่ที่เราจะต้องดูเป็นพิเศษมี
ก็จะมีพวก
มีส่วนตรงไหนบ้าง
อ่า ส่วนหัวไปแล้ว ก็จะมาดูเรื่องหาง
ครับ หางอืม
อาเรื่องหาง หรือว่าผุก่อนไหม หางคุ้น ขึ้นครบไหม อาแล้วก็รวม
อืม
ๆ ขาสั้น แล้วก็ปล่อยเดินดูฟอร์ม ดูอะไรเงี้ย เพราะไก่แต่ละตัวบางทีเดินอกยกมั่ง
อืม ครับผม
อา มันก็จะดู ดูไม่สวยเวลาไก่เดินใช่ครับผม
อืมก็คือดูลักษณะโดยรวม
ใช่ครับ
ก็คือเอ่อลักษณะของงอนของอะไรแล้วก็คือเราจะต้องปล่อยปล่อยเดิน
อา ปล่อยเดินปล่อยเดินดูฟอร์ม
ดูดูโดยรวมด้วยว่า
ดูเวลาไก่เดิน เดินยังไงเดิน
คล้ายๆผมว่ามันมัน
เหยียบเท้า ย่ำเท้าไหมอะไรเงี้ย
คล้ายๆนางงามนะ
ใช่ครับผม
คล้ายๆคล้ายๆนางงามสวยอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ ใช่ครับต้องเดินใช่ครับผม
เดินต้องสวยด้วย ฟอร์มต้องดีด้วยยืนต้องสง่าด้วย
ครับ ครับผม
อืมอันนี้อันนี้คือ
อา ต้องมาดูตอนปล่อยไก่เดินอีกทีหนึ่ง
คือ คือความท้าทาย
คือบางตัวเนี่ยมาหน้าหล่อเป๊ะ หางขึ้นครบแต่เดินไม่สวย
ครับ
เดินกะเผลกมั่ง
อืม
เดินขาเจ็บมั่ง ย่ำเท้ามั่งอะไรงี้
อืม และอันนี้อันนี้เรามีวิธีการบังคับมันไหมว่าว่าเวลาให้เวลาเดินเวลายืนให้หรือว่าเป็นธรรมชาติ
ไม่ได้ ธรรมชาติเลยใช่ครับใช่จะเป็นธรรมชาติของไก่เลย
อ๋อเป็นธรรมชาติของมัน คืออันนี้เราบังคับมันไม่ได้
ใช่ครับผม
อืมคือในในเรื่องของสี
เรื่องสีเรื่องฟอร์มอะไรนี่จะเป็นธรรมชาติเลย
สีสันความอันอันนี้เรา
ใช่ซึ่งเราพัฒนาขึ้นมา
เราอ่าเป็นธรรมชาติ อืมอันนี้ก็คือเป็นสีที่บังลีฟเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเป็นเป็นที่โดดเด่นเลยต้องบอกว่าสีขาวนี่ก็คือจุดเด่นของบังลีฟเลยนะครับอย่างที่บอกเนี่ยให้เพื่อนๆได้เห็นว่าขาวคือคือขาวขาวมากก็นอกจากสีขาวแล้วก็ยังมีอีกสองสีที่บังลีฟได้พัฒนาขึ้นมา
ก็มีขาวหางดำครับผมขาวหางดำ
ขาวหางดำ
แล้วก็ป่าเหลือง
ขาวหางดำ
ซึ่งตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่
อืมก็เดี๋ยวเราพาไปดูขาวหางดำอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นจุดเด่นของบังลีฟเช่นเดียวกัน
ใช่
อันนี้เราก็มาอยู่กับเอ่อไก่หนุ่มอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเป็นสายพัฒนาของบังลีฟเหมือนกันเดี๋ยวให้บังลีฟบอกหน่อยตัวนี้เรียกสีอะไรเอ่ย
อ่า ไก่หนุ่ม อ่าตัวนี้เขาจะเรียกขาวหางดำ
ขาวหางดำ
อ่าใช่ครับผม
คือในเรื่องของไก่แจ้เนี่ยขาวหางดำเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่ประเภทมันมีมันมันมีกี่ประเภท
ขาวขาวหางดำมีสีเดียวนี่แหละ
อ๋อมีสีเดียว
อ่าใช่ครับขาวหางดำ
แต่ตัวเนี้ยความพิเศษของมันเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยคือคือมันเป็นขาวหางดำที่ ที่มันมี
อ่ามีขีดขอบขีดขอบอ่าซึ่งผมกำลังพัฒนาอยู่เพราะว่าถามว่าทำให้ดำอ่ะ
ขีดขอบ อืม
มันก็ทำได้แต่มันดูไม่มีเสน่ห์ผมก็เลยอ้าวอยากจะให้มันมีขีดขอบเวลาขาวหางดำอ่ะแล้วมันมีขีดขอบอ่ะมันดูมีเสน่ห์กว่าอ่าผมก็พัฒนากำลังพัฒนาขึ้นมา
อืม อืม อ๋อ ก็ ก็คือขาวหางดำที่บังลีฟกำลังอธิบายให้ฟังเนี่ยคือ
คือคือจะต้องคือขาวหางดำอ่ะบางคน
มันมี มันดำไปหมดเลยใช่ไหม
อ่ามันก็จะดำไปหมดเลย
อ๋อ
อ่ามันก็จะดูดูแบบเฉยๆไม่มีเสน่ห์อ่าแต่ถ้า
เป็นอ่าไม่ไม่มีเสน่ห์
คุณมีขีบขอบหน่อยอะ
อืมอืม
มันก็จะดูมีลูกเล่นหน่อยดูมีเสน่ห์กว่า
อืมอันนี้อันนี้ก็เป็น
อ่าครับผมซึ่งกำลังพัฒนาอยู่แต่คือ
เป็นอีกหนึ่งตัว
ใช่เวลาไก่ใหญ่ก็จะดูที่ว่าหางใครจะดำมากกว่ากันแค่นั้นเองใช่
ที่กำลังพัฒนา อ๋อ
แต่ทีนี้ถ้ามีขีบขอบกว่า
มันก็จะดูมีมีมีเสน่ห์
จะดูสวยกว่า ใช่ครับผม
นี่เดี๋ยวลองนี่ให้
ส่วนเรื่องเกณฑ์การประกวดอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันแต่ละสีก็จะมีของเหมือนกันเลยครับผมคล้ายๆกันเลย
ให้กล้องซูมให้ดูอืม อ๋อลักษณะอื่นๆก็คล้ายๆคล้ายๆกัน อันนี้ไก่นี่ตัวนี้อายุประมาณประมาณสัก
ตัวนี้ประมาณสักหกเจ็ดเดือนได้ยังไม่เต็มรอถ่ายอีกรอบหนึ่งก็จะเต็ม
หกเจ็ดเดือน อ๋ออันเนี้ยไก่ยังไม่เต็ม
ใช่รออันนี้มันมันถ่ายแล้วถ่ายที่จะเป็นไก่ใหญ่แล้วแหละ
อืม อืม
อ่าอันนี้เป็นไก่หนุ่ม
ก็อาจจะดูไอ้นี่หน่อยนะดู
ดูบางๆหน่อย
ดูดูดูไม่ไม่ค่อยเต็ม
อ่าดูไม่ไม่ค่อยสวยใช่เพราะไก่กำลังถ่าย
อ่า อืมแต่อันนี้ก็จะบอกเพื่อนว่าก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวที่บางทีพัฒนาขึ้นมา
ใช่ พัฒนาขึ้นมา
ก็เป็นไก่อ่าหางดำขีบขาว
ครับผม
ขีบขาวก็มันก็จะดูมีขีบขอบขาว
ขีบขอบขีบขอบขาวใช่แต่ขีบขอบเนี่ยคือ
ก็จะดูมีเสน่ห์อีกอย่าง
ผมก็จะทำขีบขอบเนี่ย ให้เล็กและคมมันจะดูมีเสน่ห์ไม่ใช่ว่าใหญ่ใหญ่ไปมันไม่ใช่อ่าจะต้องมีขีบขอบแค่เล็กๆขึ้นคมๆรอบๆแค่นั้น
อืม อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าอ่า
อ่าแต่ว่าจะมาแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไอ้ขีบ มันไม่สวย
ใช่ครับไม่สวยจะมีแค่ขอบๆเล็กๆแค่นี้เอง
อ๋อหมายถึงว่า ขอบ ก็จะมีแบบเหมือน อ่า
เหมือนขอบ รอบๆเฉยๆเอง
อ่าอ่าอ่าไม่ไม่ไม่ได้หนามากไม่ได้ใหญ่มากอ๋อก็จะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง
อ่า ใช่ครับขีดขอบเล็กๆใช่ครับ
อืมอันนี้ผมผมทำหน่อยว่าถ้าจะพัฒนาแบบเนี้ยเราใช้เวลานานไหม
ก็นานเหมือนกันเพราะว่าเราก็ต้องคัดมาเพราะว่าอ่าทำแต่ละตัวมันไม่ใช่ว่าจะออกมาสวยทุกตัว
อืม
ก็ต้องคัดใช้เวลาเหมือนกัน
อืมแต่
ทุกสีถามว่าใช้เวลาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าสีนี้ง่ายสีนี้แป๊บเดียวคือเราก็อยู่ที่จำนวนว่าเราเลี้ยงไก่เยอะไหมถ้าเราเลี้ยงเยอะเรามีตัวเลือกเยอะอ่าเราเลี้ยงน้อยเราก็ต้องใช้เวลาหน่อยอดทนหน่อยแต่ได้เหมือนกัน
อ๋อครับผม อ๋อ ได้เหมือนกันอืมขึ้นอยู่กับความอดทนนะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อืม
ใช่ครับผม ใช่ แต่คือ เลี้ยงไก่นี่คือบอกอย่างแรกเลยต้องทำใจ
พอ
บางทีกว่าจะมีสวยๆสักตัวหนึ่งอ่ะบางทีมีปุ๊บมันอยู่กับเราไม่กี่วันอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีซื้อมาก็แพงปุ๊บไปซะก่อนอะไรเงี้ย
อ่าเขา เขาเขา เขาเข้าใจอันนี้
ใช่ต้องทำใจเลยเรื่องแบบพวกนี้มันมันมันเกิดขึ้นได้เสมอใช่
อัน อืมอันนี้อันนี้พอเข้าใจ
อ่า
ของสวยๆมักจะอยู่กับเราไม่ค่อยนาน <laughs> บางบางทีเอ่อทำได้มาแบบสวยมากแต่ไม่นานก็จากเราไป
ใช่ ใช่
แต่อันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกับเอ่อพระเจ้าอาจจะมอบให้เรามีความมีความอดทนในการพัฒนา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับนี่เดี๋ยวให้บังลิฟถือถือถือโชว์กล้องหน่อยเป็นอีกหนึ่งตัวที่พัฒนาขึ้นมา
อ่า ครับผมหน้าตาเกอะไรก็เหมือนกัน
เป็น ไก่แจ้สีขาว หางดำตัวนี้มีมีเสน่ห์ในเรื่องของเอ่อไก่แจ้สวยงามเนี่ยก็คือ สอบถามบังลิฟหน่อยว่าในเรื่องของราคาสมมุติว่าผมสนใจอยากจะเลี้ยงไก่บ้างเห็นความน่ารักของไก่
ครับ ครับผม
ในเรื่องของราคาแต่ละแต่ละสีเอาสีที่บังลิฟเล่นก่อนสีขาว
ครับ
ขาวหางดำ
ครับผม
ราคาจะเริ่มอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ก็ส่วนราคาเนี่ยจะอยู่ที่เอ่อความสวยงามของไก่แล้วก็อายุของไก่อ่าอย่างไก่เล็กอย่างเงี้ยครับผมไก่เล็กอ่าถ้าเกรดแต่ว่าสามารถเอาไปทำพันธุ์
ครับ อ่าครับผม
ซึ่งเกรดพวกนี้จะ ดูในคนที่แบบไม่มีต้นทุนเยอะอะไรเงี้ยครับคือ
อ่า
จะราคาไม่แพงอย่างคู่ละสองพันห้า
อ๋อ
ครับผมแต่ใช่ครับผมแล้วก็ส่วนอ่าถ้าเอาสวยหน่อยอะไรเนี่ยมันก็แพงขึ้นไปตาม
คู่ละสองพันห้า ครับ อืมก็คือมันมัน
ราคาตามตามตามตัวไก่
มันมี step ของมัน
ใช่ครับผมเพราะว่าไก่แต่ละตัวเนี่ยราคาไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อ่าก็คือ อ่าไก่โตนี่ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ถ้าถ้าไก่โตนี่ผมขายคู่นึงอ่ะไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับ
คู่หนึงไม่ต่ำกว่าหมื่น
ใช่ครับคือไก่ ค่อนข้างที่จะผ่านสนามมาแล้วอะไรเงี้ย
ก็คือการันตีด้วยกับถ้วยรางวัลทุกตัว
ใช่ใช่ครับผมถ้าถ้าอยู่ประมาณนั้นครับผม
เรา ครับผมอันนี้ก็เป็นในในเรื่องของราคาไก่สำหรับเอ่อคนที่สนใจอยากจะ
ครับผม
หันมาเลี้ยงไก่แจ้สวยงาม
ครับ
นะครับอ่าและจากที่เอ่อสถานการณ์ปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยคือมันมีโรคโรคระบาดเกิดขึ้น
ครับผม
มันก็ทำให้การประกวดไก่แจ้เนี่ยจะดูเงียบๆไปไม่มีสนามในการประกวด
ครับผม ครับ
ในการเลี้ยงไก่ของบังลิฟเนี่ยอันนี้ในเรื่องของการซื้อขายประสบปัญหาอะไรบ้างไหม
คือ ถามว่าการซื้อขายประสบปัญหาคือตอนนี้ไก่ผมไม่พอเพราะอะไรบางคนเขาจองมาคือผมทำไก่เนี่ยผมไม่ได้เน้นจำนวนผมเน้นคุณภาพ
อืม ครับผม ครับผม
ครับผมคือไก่อาจจะได้น้อยแต่ถามว่าก็ยังพอส่งให้ลูกค้าบ้าง
ครับ ก็ช่วงสุดท้ายสำหรับเอ่อเพื่อนๆที่สนใจ เอ่อในไก่ที่บังลิฟได้พัฒนาขึ้นมาก็เดี๋ยวให้บังลิฟได้บอกช่องทางการติดต่อสำหรับคนที่สนใจอยากจะได้สายพันธุ์ไปพัฒนาบ้าง
ครับผม ครับผมก็ติดต่อผมได้ก็ทาง Facebook เลยครับบังลิฟไหนวะ
ครับผม ครับผม
ถ้าเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ศูนย์สองห้าศูนย์
ครับ
ห้าสี่สี่สามครับผม
ครับผมก็เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะครับว่าบังลิฟไหนวะคนนี้ครับคนที่นั่งอยู่ข้างๆผมคือบังลิฟไหนวะนั่นเอง
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ไปเลยบางสัตว์ได้ความรู้เรื่องไก่เยอะไหม
เอ่อโอ้โหต้องบอกว่าเอ่อผมนี่มีใจเอ็นเอียงอยากจะไปเลี้ยงไก่
อย่าอย่าอย่า
อยากอยาก
อย่าอย่าพูดแบบนี้เพราะถ้าไม่พูดเนี่ยตอนนี้กระแสหงหยกก็เริ่มแบบร่วงร่วงถ้าบางสันพูดอีกนี่ไปกัน
อยาก ผมผมนี่ผมนี่ไม่ได้ไม่ได้จะทิ้งนกหงส์หยกผมอยากจะเอาเอาไก่นี่อ่า
มาเพิ่ม
มาเพิ่มด้วยมาเลี้ยงด้วยเพราะว่าด้วยกับความสวยงามแล้วก็สีที่โอ้บังรีฟได้พัฒนาขึ้นมาเนี่ยบอกว่าโอ้โห
เห็นไหม
ทำให้
สายสายพัฒนาจริงนะบ้านเนี้ยทั้งทั้งสีขาวแต่ขาวนี่ต้องสุดยอดจริงเขาของพัฒนาเขาขาวโอโม่เลย
ใช่ครับผมทำ โอ้โหครับ ผมว่า
นะครับ
อ่าขาวโอโม่นี่ผมว่าซุปเปอร์โอโม่
เนาะ
ให้คำซุปเปอร์ไปด้วย
โอ้โหแล้วมี
ขาวมาก เทียบเทียบกับสีผิวของผมนี่โอ้ยขาวแน่นอน
อ๋อจะไปเทียบกันเดี๋ยว ผมจะแย่ด้วยนะแล้วเทียบแล้วไก่ขาวหางดำนี่เขามีขีบแบบริ้วสวยงามเลยนะ
<laughs> โอ้ ครับผมเป็นเป็นเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับของอ่าเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของผู้พัฒนา
นี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะ ครับ ครับผม
บางคนอาจจะชอบดำหมด
ครับ
อ่าบางคนอาจจะชอบมีขีบขาวด้วย
นี่เท่ากับหลงเสน่ห์แล้วจะไม่พัฒนาหงหยกเดียวแล้วจะไปไก่แจ้ด้วย
เดี๋ยวผมอยากจะกลับไปพัฒนาหงส์หยกให้ปลายปีกมีขีบขาวขีบดำ
มีคลิป โอ้ เอาไม่ว่าแต่ว่าเรื่องของพี่ออฟแปดริ้วกับบังลีฟยังไม่จบนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะมีเรื่องของไก่ชนกับบอลสีอีก
ครับผม
นะครับแต่เรื่องราวของหงหยกแปดริ้วนี่จบยัง
ครับ ก็ขอฝากแล้วกันนะครับครับผมครับผมยังมียังมีให้ติดตามอยู่ตลอด
เอายังไม่จบนะยังมีเรื่อยๆครับผม
ก็ขอฝากกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วนะครับแล้วก็ช่อง
ครับ
YouTube ของพวกเราด้วยก็คือช่องหงส์หยกแปดริ้วนะครับแล้วก็ฝากช่องของพี่อดัมด้วย
ครับ ครับผม
นะครับ ชื่อช่องว่าสารพัดสัตว์นะครับก็จะมีคลิปต่างๆมากมายนะครับให้ได้ติดตามให้ได้ศึกษา
อ่าเรื่อง ครับ ตอนนี้แทบไม่ได้ทำเลยครับก็คือเอาของครูจ้างมาลงเลย
ก็ ถือว่าก็ ผัดกันนะครับอยากจะเข้าไปดูของพี่อดัมก็ได้หรือว่าจะดูของกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับผมแล้วก็ฝากเรื่องของกลุ่มหงหยกนิดนึงเพราะว่าเรามีในเรื่องของกลุ่ม
ครับ
ไลน์ Open Chat
อ่าครับผม
นะครับก็เป็นตลาดนกหงหยก
ครับ
นะครับก็นานาพันธุ์เลยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนหาข้อมูลความรู้หรือว่าทำตลาดซื้อขาย
ครับผม
ก็เข้าไปในกลุ่ม ไลน์ตามที่เนี่ย
ครับผมได้ขึ้นเอาไว้ครับผม
ลงไว้ให้แล้ว อ่าครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามพวกเราด้วย
ครับผม
วันนี้หมดเวลาแล้ว
ครับผม
ลาไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ